สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคม สองห้าหกห้า นะคะ มี เอฟ ซี ขอมานะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะ แอดก็เลยพอมีเวลานะคะ ก็จะทำให้นะคะ ใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ มาตามกันต่อนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะ หลังจากห่างหายไปนานนะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นวันนี้แอดให้เด่นที่เจ็ด แปด หกนะคะ สายวิ่งสายรูดวันนี้นะคะ แอดให้ที่เจ็ดค่ะ เม็ดเดียวแอดฟันให้ที่เจ็ดนะคะ เน้นวิ่งรูดนะคะ หรือเพื่อนๆท่านใดนะคะ ไม่ชอบหลักเจ็ดเนาะ ก็ พิจารณาแปดกับหกได้เด้อ ส่วน ตัวเจาะนะคะ ก็รูดเจ็ดเลยจ้า เจ็ดศูนย์เนาะ อันนี้แอดเป็นให้ศูนย์เจ็ดนะคะ อ่ะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ เขียนปิดค่ะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ขอให้หยิบตัวถูกเนาะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด และเจ็ดเก้านะคะ สำหรับชุดกันนะคะ แอดจะกันให้ที่ เก้าห้า เก้าห้า และ สี่ก็ชอบนะคะเพื่อนๆจะแต่ให้ไปสามตัวเด่นเนาะ ถ้าใครไม่ชอบสูตรนี้ก็รอสูตรหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอดลงให้นะคะ กันให้สามชุดนะคะ เน้นให้ห้าชุดนะคะเพื่อนๆจ๋า ชื่นชอบค่อยตามนะคะ สำหรับ ตารางนะคะมีเจ็ด หก หกกับเก้าตัวตัวเดียวกันขออนุญาตกลับหัวให้นะคะ แปด ห้า สาม สี่ค่ะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ชื่นชอบค่อยตามค่ะ หรือว่าไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูนะคะ ชื่นชอบตัวเลขค่อยตามเด้อ แอดก็คำนวณตามสูตรนะคะ ได้แนวทางก็อยากจะนำมาแบ่งปันนะคะ ขอให้ปังๆกันทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องลงให้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า